คลิปเทคนิคแผนแรกกันอีกแล้วนะครับทุกคนนะ ออกข้างเปิดโหม่งอีกทีนึงไปอาเล่น
Ce sera ainsi.
เอา
Oh, le bon timing de la tête.
โอ้ ย โอ้ยอะไรวะเนี่ยเอาใหม่ เอาใหม่เพื่อเลิฟไป
Bien servi.
เอาแฮร์รี่เคน ไม่เงยให้ตัวกลางแล้วมาเปิดแม่งเปิดได้อะไรวะ วันนี้ผมจะมาแนะนำร้านบริการเติมเกม eFootball ราคาถูกปลอดภัยไม่ refund แน่นอน 100% และเปิดบริการมานานแล้วกว่า 10 ปี โคตรคุ้มต้องที่นี่เลย inblackm เติมเกม และไม่ได้มีแค่เกม eFootball อย่างเดียว ยังมีเกม Free Fire FIFA RoV Roblox และเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักได้ที่แฟนเพจ inblackm เติมเกม อย่าลืมบอกว่ามาจากกำพลด้วยนะจ๊ะ แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะจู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  สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้นะครับ มาอยู่กับ คลิปเทคนิคแผนแรกกันอีกแล้วนะครับทุกคนนะ อันนี้ EP เท่าไหร่แล้ววะ น่าจะ8หรือเปล่าหรือ9นะผมจำไม่ได้ละคือแบบ ไปเรื่อยๆเยอะมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะ แล้วผม พาทุกคนครับ มาเล่นเทคนิคแผนแรแผนนี้ฮะ ผมเคยทำไปแผนแรกเลยคลิปแรกที่ผมทำคลิปเทคนิคแผนแรกขึ้นครับผม คือแผนของทีมชาติปารากวัยฮะ นี่ครับผมทำไปครั้งแรกเลยครับ แล้วแบบยังมีแบบหลายๆคนนะมาคอมเมนต์ถามผมว่าพี่ครับแผนนี้แผนอะไรครับผมอะไรแบบนี้แล้วแบบมีบางคนที่คอมเมนต์ว่าให้ผมขึ้นเกมแผนนี้ให้ดูด้วยนี่ครับ ผมก็เลยจะมาทำซ้ำกับแผนนี้ฮะเทคนิคแผนแล้วผมคือที่ผมทำซ้ำแผนเนี้ยมันดีขึ้นกว่าแน่นอนครับผมเพราะว่าผมเล่นจนเซียนแล้วฮะตอนนั้นผมแบบเพิ่งฝึกได้ประมาณสัก10 ตาอะไรประมาณนี้ครับผมไอคลิปแรกนะแต่คลิปนี้ผมเล่นเซียนแล้ว มาดูฮะการขึ้นเกมแผนนี้เป็นยังไงและตึงแค่ไหนครับผมสายเปิดโหม่งบอกเลยว่า แม่งโคตรสุดฮะไปผมพาไปในเกมฮะ let's go
A few moments later.
มาลงเขาเกมมาแล้วนะครับผม ได้เวลาลุยกับเทคนิคแผนแรงฮะของแผน
Clairement monté d'un cran tout à l'heure à l'annonce des compositions d'équipe.
อีหยัง วะ <laughs> แผนของปารากวัยครับผมทุกคน
Le speaker a beaucoup de talent pour ça, il sait mettre l'ambiance et puis on connaît l'importance du public dans ces rencontres.
บอกเลยว่าปีกเติมดีมากนะ ฮะ แต่ใครอยากไปเห็นตอนคลิปแรกๆนะครับไปดูได้ นะ
C'est l'un des plus beaux stades dédiés au football.
เทคนิคแผน แรก EP แรกเลยครับผมจานดึง
Mais je crois qu'il y a faute, c'est ça.
โอ้โหดึงแบบนี้เอาเสื้อเลยเปล่า เหลือง โอ
L'arbitre c'est clair, il lui dit de vite, vite se calmer.
้จาน แม่ง ลำเอียงจัด เพิ่งเริ่มเกมมาด่าลำเอียงแล้วเป็นไงล่ะ โยนนะผมไม่สนใจ ไม่รู้ใครอยู่ไหนผมโยนอย่างเดียว แล้วผมโคกให้ตัวนี้ปั๊บ ตัวนี้วิ่งเข้ามาเล่นได้ไหม ไม่ได้ครับแล้วผมวิ่งถอย
Jean Cancelo.
แล้วเจอกันคาเชโลเฮ้ยโดน
Mbappé.
1-2 เฮ้ย
Le ballon dans la profondeur.
ตายแล้วช่วยผมด้วยโอ้ยเฮ้ย
Ça. Et c'est le but.
อะไรครับเนี่ยลูก แรกเฉยเลย
Il s'est attendu, il répond présent.
Dès les premières minutes.
โอ้โหเบนฮะ
C'est exactement pour ça que ses coéquipiers comptent autant sur lui.
เบน 99 ฮะร่าง ใหม่ที่เพิ่งมา ไม่นานเองเนี่ย
Ils savent qu'il peut faire la différence à tout moment.
แม่งเอ้ยเล่นผมซะแล้ว ได้
Tout part de ce ballon repris au milieu de terrain et après c'est allé très très vite.
คุณ จำไว้ว่าคุณเล่นผม ผมจะไม่ ให้อภัยคุณอีกต่อไป
Voilà une occasion parfaitement exploitée.
นี่แน่ คุณจะเจอผมร่างใหม่
Aucun round d'observation.
คุณรู้จักไหมกำพลร่างทองอะ
C'est le choc qu'on attendait.
รู้จัก เปล่า ไปเจอกัน
Bien, la profondeur.
เจอกันน้อง เจอกันน้อง คือหลัง เปลี่ยนฮะ
Ah, c'est vraiment frustrant.
เปิดตรงๆแบบนี้บอก
Ils avaient pas mal d'options sur ce coup.
เลย เบงแฮมฝากหนึ่งไม่มีติด
C'est intercepté.
ไม่มีติดแล้วผมได้บอลด้วย
Un peu d'air pour la défense.
ไปผมไปครับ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 แล้วผมเหยียบให้เบคแฮมเปิดโค้งโค้งเข้าหัว แน่นอนครับผม
Bon centre. Oh, la tête!
โอ้โห
Il était puissant ce centre.
เข้าหัวฮะแต่มงออกวะ
Mais la reprise manque de précision.
ฮาแลนด์เสียดาย
Il faut continuer avec ce genre de centre, c'est bien.
เพื่อน เอาใหม่ไว้ใหม่ ไว้ทุกคนดูดิ สวยจัดนะเห็นปะสวยจริงบอกเลยนี่ครับดูการขึ้นเกมของผมนะขึ้นเกมริมเส้นเนี่ยครับผม ขึ้นเกมไม่ได้เปิดโหม่งชัวร์ฮะแบบนี้ ผมโคกไปทางนู้นที่มีคนเยอะหน่อย เรียบร้อยฮะฝากครับผม ขอติดฮะ ไปแล้วถึงสองครับอยากเอาพวดไอ้น้อง
Kostic.
พี่สอนเองไว้
Débordement côté gauche.
เองอยากเอาพวดพี่เองอยากเอาพวดพี่แฮร์รี่เคนครับผม
Défense dégagée.
แต่ทีนึงแล้วใส่
Bien, un peu de répit.
โอ้โหไม่ใส่จริงเหรอ
Ils sont menés, mais ils ne baissent pas les bras.
วะ มัวจัด ออกข้างก่อนเพื่อนไป
C'est bien, faut continuer dans cet état d'esprit.
ไม่ทันวะ ทุกคนถอยครับ โอ้โหลูดิเกอร์ชิบหายแล้ว
C'est joué dans l'espace. La belle contre-attaque.
ชิบหายของจริงแล้วทุกคน
Ça joue long. Oh, le bon ballon.
โอ้โห 2-0 นะ
Oh oui.
Oh no!
Attention à ce rythme-là, ça va finir par faire très mal.
ตาย
Une attaque éclair parfaitement conclue.
ตายครับ 2-0 เลยครับ อะไรครับเนี่ย
Oui, c'est réglé comme du papier à musique avec cette équipe.
จังหวะจะได้ยิงก็จะได้ยิงโดนสวน
Les défenses adverses devraient pourtant être au courant depuis le temps.
มาทีตายเลย แทงแทง ไม่สนจุย ไม่สนจุยไม่สนจุย
1-0, le break est fait, on est reparti. À 1-0, on n'est pas à l'abri, mais là, ils ont fait le break et ils peuvent gérer.
จำอ่านเปิดมา จังหวะนี้ได้โคครับ อีกทีหนึ่งนะได้ปะ
Et se fait pardonner.
โดน โอจาน เขาแรงจัด ไป
Il allonge le jeu.
รีเคนไป ตบมาคืนหลังเปิดโค้งโค้ง
Et c'est récupéré.
เหลือเชื่อว่าเพื่อนเลิฟ เจนะอ่าน
Attention, ça peut aller très vite.
โอ้โหเลยอีกสวยลูดิเกอร์น่ารัก จัด
Il s'en tire bien sur ce contre, c'était chaud.
ฝากครับ เส้นนี้เบิ้ลตัวนี้แทงตัวนี้ไปไปครับ
Ah oui, mais quelle intervention!
ผม
D'autant plus cruciale.
ทีหนึ่งดิ
Haaland!
ซ้ำ
Donnarumma! La parade exceptionnelle!
ไม่ถึงอีก โอ้โหอะไรวะเนี่ยดวงของผมอยู่ไหนหมด วะ
Ouf, un peu d'air.
โดนเพื่อนช้า ไปครับ
La longue passe.
ไอ้ที่เคน
Oh, attention!
เหยียบ เปิดโหม่งเพื่อนไป
C'est envoyé dans l'axe.
โอ้โหไม่ถึงฮะไอ้นี่เคลียร์ มา
C'est dégagé loin.
ผมวิ่งเข้าไปแล้วเล่นบอล
Pas le temps de se lamenter, c'est déjà récupéré.
ฝาก ไม่ได้ ออกข้างเปิดโหม่งอีกทีนึงไปหาเล่น
Ce sera un...
เอา
Oh, le bon timing de la tête!
โอ้ ย โอ
Elle était belle, cette plongeon.
้ยอะไรวะเนี่ย
C'était bien vu d'attaquer le cadre.
โอ
C'était la bonne idée.
้ย โอกาสเป็นกอบเป็นกำอ่ะ เป็นกอบเป็นกำอ่ะโอกาสอ่ะ แต่ผมยิงเข้าทุกลูกผมยิงไป5 เม็ดแล้วมั้งเนี่ย แม่งเอ้ย โอ้เหนื่อยว่ะ เอาเล่นใหม่
Kane.
เล่นใหม่เอา
Les passes s'enchaînent, c'est bien.
เอาใหม่ ไปเพื่อน
C'est joué long. La passe est précise.
ไปเอา
Le bon coup de tête.
Has been indicated.
Oh, ça méritait un meilleur sort.
โอ้ ย
Moi, je trouve que c'était plutôt pas mal.
โอ้ย
Je suis sûr que son prochain tir sera cadré.
โอกาสเป็นกอบเป็นกำ ทุกคนนะ วันนี้ดวงผมไม่มาว่ะ เอาใหม่ เอาใหม่เพื่อเลิฟไป
Bien servi.
เอาแฮร์รี่เคน แม่งเอ้ยให้ตัวกลางรับมาเปิดแม่งเปิดได้อะไรวะ
Alors que l'arbitre allait siffler la pause.
ให้ตัวกลางรับมาเปิดแม่งเปิดเข้าหัวไปเลย
Voilà une contre-attaque by the book, comme on dit.
เขาติดเพื่อน
Une passe pas assez appuyée qui surjoue, qui va au bout.
เลิฟ เอ็กเปิด เข้าหัวเหมือนกันแต่ฮา แลนด์โหม่งไม่ดีแค่นั้นเอง
Magnifique.
อย่าน้อยใจไปเพื่อน โอ้โห
C'est la pause, une pause bien méritée pour les deux équipes qui ont fait beaucoup d'efforts jusqu'ici.
บุกยับ ฮะ ทรงตานี้ว่ะ ทรงตอนนี้ทรงแพ้แน่เลยว่ะ
3 buts inscrits déjà, les gagnent le vestiaire sur ce score de 2-1.
ดวงผมไม่มาเลยอ่ะ จริง โอ้โหเปิดจนปวดนิ้ว อ่ะ
Écoutez Grégoire, ce match est agréable et ouvert.
ไม่มาชัวร์ว่ะตอนนี้
D'ailleurs, tout reste possible en seconde période.
แต่ตอนนี้ต้อง สู้ครับเต็มที่ พอ
Je pense que c'est loin d'être fini.
จะมาแต่สู้เต็มที่พอผมอะ
Le temps de finir votre analyse, le jeu a déjà repris.
อ่าน เพื่อน อย่าโดน มั่วนะไม่เอานะ
Allez, le plus important, c'est de bien entrer dans cette seconde période, quitte à prendre quelques risques pour...
นั่นไง วิซิวจูเนียร์อ้าว
Quel but!
เขา ยิงตรงกรอบ 3 มีโอกาส3ยิงตรงกรอบ3
Et ça fait désormais 2 buts d'avance.
เป็น 3 ประตู
Il a joué juste dans le dos du dernier défenseur, pile au moment où il fallait.
ผมเนี่ย ล่ะ โอกาสเป็นกรอบเป็นกำ ยิงไม่ได้สักประตูเดียว
2 buts d'avance, ça fait du bien, oui, on les imagine un peu plus sereins.
เหลือเชื่อ ว่ะ ไปแฮร์รี่เคนโอ้โหโดนดึงอีก
Deux buts d'avance.
Le coup de sifflet, ce sera une faute.
จาน ดึงแบบนี้เอาเสื้อไปเลยไหมอ่ะ2 ลูกก็น่าไม่เหลือไงโล้น โอ้ผมโวยนะตอนนี้ผมพูดจริง แม่งไม่เหลือให้ผม แม่งเอ้ยจบด้วย
C'est loin, très loin même, mais sait-on jamais.
ที่ฟรีคิกว่ะ ผมโมโหนะบอกเลยโค้งออกไปวะ โหโค้งเกิน
Quel effet il a donné à sa frappe!
ดวงพี่อยู่ไหนหมด การวาดนิ้วเนี่ยครับดูจากเส้นเมื่อกี้ดีใช่ปะล่ะแต่แบบมันโค้งเกินไปอ่ะ เปิดไกล มา ในโขกเพื่อนไป เล่นไวหน่อยเอา1 2เปลี่ยน แกนไป
Oh, ce jeu de passe, quel régal!
เปลี่ยนแกนช้าอีก
Il n'a pas pu se retourner face au but. Quel dommage.
ดูนะดูนะ บอลจะเข้าทางมันหรือเปล่าไม่เข้าโอเคผมไป
Ça peut être extrêmement dangereux.
ไปเพื่อน
Kane.
ไปออกข้าง
Joué dans l'espace.
จิ้มเปิด
Il relance.
โหม่งอีกแล้วฮาเล่น
Nope.
ยิง ยิง มันต้องนี้ดิวะ แม่งเมื่อกี้คือแบบเปิดมันไม่เข้าอ่ะดูที่
Mais il faut communiquer dans ce genre de situation.
ผมซ้ำตั้งหลายทีอ่ะถึงจะเข้า
Messieurs les défenseurs, vous êtes à la rue.
อ่ะ โอ้โห 3-2 ฮะ โอ้จะร้องไห้
Il ne compte plus qu'un petit but de retard.
Il fallait marquer vite dans cette deuxième période et ils l'ont fait.
ปวดหัว ว่ะ
Maintenant, il faut pousser pour égaliser.
อ่าน โอ้ อ่านไม่ตรงอีก สวยเพื่อนคนนึงคนนึงยากแล้วโอเคโอเคโอเคโอ้
Mbappé.
6-2 6 1 นาทีฮะ
Et le cadre se dérobe largement.
Le contrôle était un peu manqué.
ทันอยู่มั้ง 2 ลูก
C'était compliqué pour le tir.
อย่าโดนเพิ่มก็พอผมทุกคน อย่ารู้เยอะไอ้หนู ออกข้างไป ออกข้างไป ไปลูกพ่อ
Kimmich.
ฝากกลางครับ ผมเหยียบนะ ผมเปลี่ยนข้างนะ เปลี่ยนแดนเพื่อนไปสวย นั่นแหละว่านี้ดิวะ
C'est joué long, là c'est dangereux.
เจอกันแฮร์รี่เคน
Il reçoit le ballon. Le centre.
แฮร์รี่เคน
Oh, le coup de tête!
หม่งแรงนะแต่ไกลไปหน่อย
La belle occasion, mais cette reprise ne trouve pas les filets.
ครับแล้วตรงตัวด้วย
Oui, il a surpris la défense avec ce centre.
ไปแฮร์รี่เคนเบิ้ล
C'est un avertissement sans frais.
ไปเปลี่ยน โอ้โห เปลี่ยนให้
Bonne lecture de la trajectoire.
เชงโก้ได้เปลี่ยนนะเมื่อกี้บอก เลยมีโอกาสได้ประตู
C'est bien, il faut continuer comme ça.
ฮะ
Come on.
อ้าวได้ โอ เค
Et à ce stade du match, il n'y a plus à hésiter, si?
เบค พี่เบคผม พี่เบคผมไปแล้ว
Exactement,
พี่เบคผมไปแล้ว
oui.
ไปครับผม ทีหนึ่งเพื่อน แฮร์ รี่เคนแฮร์รี่เคน
Un ballon devant la cage.
แฮร์รี่เคนไม่ขึ้นเทควะ
C'est repoussé.
ไม่เข้าใจเหมือนกัน โอ้โห
Ça bouge côté gauche. Ça part en contre.
วิ่ง วิ่ง
Il y a peut-être un coup à jouer.
วิ่งอีก วิ่งอีก โดน โดน
Oh, il n'avait peut-être plus les jambes après cette longue course.
ไป ฝาก เบิ้ล ออกข้างไปไป
Il cherche à se mettre à l'abri, c'est normal. Mais attention à ne pas trop se découvrir par contre.
ไป
Il était bien présent.
โอ้โห รู้เยอะ ไอ้นี่รู้ดี อ่าน สวย ไป
C'est joué en retrait.
ยิงเพื่อน ยิง เออ 3-3
Ils égalisent alors que ça semblait vraiment mal engagé.
สวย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  สวย โอ้ พระเจ้า อ้าพระเจ้า โอ้โห 3-3 ฮะ แทบตาย
Et oui, une seconde d'inattention peut parfois coûter très très cher.
นี่ลูกนี้เอ้ย แต่เขาให้ผมดูภาพช้าอร่อยนะ ใจดีจัง เนี่ย สุดตีนอะ สุดตีนจริงๆอะ แม่งผมต้องเปลี่ยนตัวว่ะ โอ้โห เหนื่อยหมดแล้ว มา เลวาน มาคนละฝั่งเลยน้อง คนละฝั่งเลย ดิมาเรียซ้าย เจ้าขวาครับ ไปที่กลางฮะ ผมไม่เอาเนย์มาร์แล้ว ตอนแรกจะเอาเนย์มาร์ เอาไปที่คอยถ่ายบอลดีกว่า รู้สึกว่าไปที่ถ่ายบอลแม่นกว่าเนย์มาร์อีกนะฮะ ไป มาครับทุกคนนะ มา
Changement, ou plutôt double changement, car les deux équipes font entrer ensemble.
อ่านสวยเพื่อนไปเซมสวน
Les revoilà dans le match.
ไม่ได้ครับ โห มั่วเลยนี่
La question qui se pose, c'est auront-ils l'énergie pour aller chercher la victoire?
อ่านกลาง กลางชัวร์โอ้โห รู้ทั้งรู้ ผมรู้ทั้งรู้
Messi.
อ่านไม่ถึงวะ
Mbappé.
เพื่อน มันจะมีจังหวะแค่2จังหวะในเกมนี้
C'est joué long.
เราควรเต็มที่เพื่อน อย่าออกเพื่อน อย่าออก อ๋อ อย่าเพิ่งเป็นจังหวะสุดท้ายของเกมเลย ขอให้ผมได้บุกสักทีนึง ผมอุตส่าห์เปลี่ยนตัวมา ไปครับผม แทงไปครับ
Van Dijk qui récupère ce ballon.
จังหวะนี้แทงไปอีกทีครับผมเบิ้ลครับเปลี่ยนแกนครับผมไปครับ
Fait la différence sur cette action.
ดีมาเรียครับผมเจอกันพ่อลูกพี่
Le bon dribble.
เจอกันลูกพี่เจอกันลูกพี่อ้าวได้อยู่ในมุมในมุมใน
C'est Di Maria qui centre.
มุม
Elle était belle cette tête, mais ça ne suffit pas.
ในมุมฮะในมุมฮะทุกคนในมุมฮะผม ตอนแรกผมมาตบกลางเลยนะแต่ผมแบบผมเสียวอะ เล่นไวครับเล่น
Ce sera le premier corner du match.
ไวฮะ ไม่มีใคร อ่านชัวร์
Il faut qu'il s'applique sur ce dernier corner.
ดีมาเรียเข้าซ้ายยิงเบาที่เป่งโอเคใหม่ ฝั่งนี้ผมถนัดกว่าฝั่งนี้ผมมีสูตรเปิดเข้าหัวอยู่ครับ
Il s'est sacrifié pour l'équipe là.
เฮ้ยแต่
Oui, bien joué.
คิมิกเปิดนี่ว่ามันไม่มีตัวเปิดดีๆอ่ะลืมไป มีใครเปิด ดีๆกว่านี้คิมิกปะ
Corner, ce sera leur deuxième aujourd'hui, alors que l'équipe adverse n'en a eu aucun jusqu'ici.
ไม่เป็นไรฮะ ลองดูลองดูเอ้า
Voici un corner qui pourrait tout changer. Zinchenko.
อะไรวะ
L'occasion pour Di Maria. C'est bien fait.
เอาลองดูเพื่อนลองดูจังหวะท้ายของเกมแล้วจังหวะนี้โอ้โห สุดยอดมาว่ะ มาครับ
L'action du match.
ใครโมงวะเนี่ยชิชาลิซอนนะ
Oui, et ça démontre qu'on a beau avoir tout le talent du monde, rien n'arrive par hasard.
โคตร เอาโคตร
Il faut y croire jusqu'au coup de sifflet final.
เกิดของจริง มาว่ะ โอ้โหนาทีบาปจัด
Il était surveillé de près, mais ça ne l'a pas empêché de marquer.
นาทีบาป จัด อ๋อ โคตรบาปอะ
Marqué d'entrée,
ดิชาลิซอนฮะ
seul.
ฮีโร่ของทีมครับผม
Ils en fichent.
โอ้ย เขาให้ผมดูเดี๋ยวผมไม่ดูอะเกรงใจเขา <laughs> เกรงใจอะไรล่ะชนะแล้วอะ
Quelle efficacité!
โอ้โหสปิริต
Coup de sifflet de l'arbitre, le match est fini.
เลส เปกครับผม เลสเปกทีมตรงข้าม ฮะเล่น
Sincèrement, il mérite tous les superlatifs
มัน คือเล่น มันจริงครับผมแล้วอย่างหนึ่งคือเขาให้ผมดูภาพช้า
après un tel scénario.
ตลอดนะ
Rester calme dans un tel match et renverser la situation.
ขอบคุณนะ ครับขอบคุณมากครับผม
Quel match ils ont réalisé!
โอ้โหทุกคนชนะ สุดยอด จัดผมบอกเลย
Ce match a donc livré son verdict dans les tout derniers instants.
ไอ้
C'est la fin de notre football.
นี่ครับทุก คน
Merci Barrett.
ไปดูกันว่าใครเป็น Man of the Match ให้ทาย
Bonne humeur.
ใครเป็น Man of the Match นะฮะ
Bonne fin de soirée à tous.
Merci Grégoire.
ผมเดา ว่า
Mais ça quand vous voulez.
ฮาแลนด์เนี่ยฮาแลนด์มีโอกาสเยอะมากทุกคนโอกาสคือแบบ เยอะมากอ่ะเกิน10 ครั้งด้วยมั้งฮาแลนด์อ่ะแต่ผม เดาแฮร์รี่เคนนะผมให้แฮร์รี่เคนนะผมเป็น Man of the Match นะครับไปครับดูทีมเรา แฮร์รี่เคนจริงด้วยฮะแฮร์รี่เคน 7.5 ครับผม จัดไป2ประตูมั้งน่าใช่นี่ครับ แล้วก็นี่ครับอุ้ยตัวกลางรับผม assist นะฮะ <laughs> ฮาแลนด์จัดไป1เม็ด แล้วก็นี่ครับคิมมิดนะฮะคิมมิดก็จัดไป1 assist มั้งน่าจำได้ เจอตอนจัด1ลูกครับ ดิมาเรียจัด1 assist ฮะ โอ้สุดว่าฝั่งเขาน่าจะไม่รู้เหมือนกันนี่ครับ จูเนียร์ครับวิซิวจูเนียร์ โหทุกคนแจ่มจริงฮะเกมนี้สุดๆว่า โคตรเหนื่อยครับผม แจ๋วเลย โอเคฮะฝากคลิปนี้เป็นสาระคนดูครับเรื่องเทคนิคการขึ้นเกมนะฮะมีขึ้นเกมแบบโหเยอะหลากหลายมากผมในเกมนี้ฮะเพื่อนๆดูแล้วลองนำเอาไปใช้ดูกันนะครับผม เห็นปะผมขึ้นเกมเปิดโหม่งแบบเหน่งๆอ่ะโคตรเยอะฮะ ดูแล้วนำไปใช้กันนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับอย่าลืมไปกดติดตามช่อง TikTok ผมด้วยนะฮะชื่อKAMPON X9เหมือนกันนะครับผมเจอกันคลิปหน้าผม บ๊ายบายจุ๊บๆ